กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บริเวณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีครอบครัวมดฝูงเล็กอาศัยอยู่ร่วมกันใต้โพรงดินขนาดกำลังพอเหมาะ ซึ่งข้างๆ โพรงดินนั้นคือ ขอนไม้เก่าที่ตั๊กแตนเจ้าสำราญใช้พักอาศัยเช่นกัน
น้อยเอ๋ย พวกเธอจะเร่งเก็บพืชพันธุ์ไปทำไมกันมากมาย
เก็บไว้กินตลอดฤดูหนาวน่ะสิ
หนาวเลยเหรอ นี่ก็เพิ่งหน้าร้อนเองนะ
ถ้าเราเก็บเกี่ยวตอนนี้ ฤดูหนาวจะได้มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ แถมได้พักผ่อนแบบเต็มที่ไงล่ะ
เล่นพักผ่อนในฤดูร้อนก็สนุกไปอีกแบบนะ ทำไมถึงต้องรอหน้าหนาวด้วย เอาเถอะ ฉันขอกลับบ้านไปเล่นดนตรีเต้นรำก่อนละกัน
เวลาผ่านไปไม่นานนัก ลมหนาวเย็นยะเยือกก็มาเยือนเป็นสัญญาณเตือนว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเอง ในขณะเดียวกันผลไม้พืชพันธุ์ที่เคยงอกเงยต่างโรยรา จะหาอาหารมากินแทบไม่มี แต่ถึงอย่างไรฝูงมดก็ไม่เดือดร้อน เพราะพวกมันเก็บตุนของกินไว้แล้วมากมาย
ดีนะเนี่ยที่เราเก็บอาหารเอาไว้เยอะแยะ คราวนี้จะได้กินแบบไม่ต้องกลัวอด ใช่ ต้องขอบคุณพวกเราจริงๆ ที่ขยันขันแข็งอดทนทำงานทำให้เรามีกินในวันนี้ หัวหน้ามดประกาศขอบคุณท่ามกลางความยินดีของมดทุกตัว
เสียงเคาะประตูหน้าโพรงมดดังขึ้น สงสัยมีแขกมาเยือนหรือเอาอาหารมาแลกกันแน่
หน้าประตูนะ
หน้าประตูนั้นคือตั๊กแตนเจ้าสำราญผู้พักอาศัยอยู่ข้างๆ ที่เคยมีท่าทางสดใสร่าเริง แต่คราวนี้ตั๊กแตนกลับยืนก้มหน้าด้วยความหิวโซ พอประตูเปิดจึงรีบเดินตรงมาหาหัวหน้ามดที่เคยสนทนาด้วยทันที
สวัสดีมดเอ๋ย ฉันหิวเหลือเกิน ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว พอจะมีอาหารแบ่งให้ฉันบ้างไหม
อะไรกันบ้านเธอไม่มีอะไรกินเลยเหรอ ช่วงฤดูร้อนผลผลิตออกจะอุดมสมบูรณ์
ไปเดินเล่น เต้นรำ เล่นดนตรี เลยไม่มีเวลามากักตุนอาหารอย่างเธอ
อะไรกันนี่ เธอไม่ทำงานเลยเหรอ มัวแต่เล่นดนตรีสนุกสนานเนี่ย ถ้าเธอไม่รู้จักแบ่งเวลาเล่นกับเวลาทำงาน ฉันก็คงปันอาหารให้เธอไม่ได้ เจ้ากลับไปเถอะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรรู้จักหน้าที่ของตนเอง เวลาไหนควรทำงาน เวลาไหนควรเล่น หากมัวแต่เล่นแล้วไม่ยอมทำงาน สักวันชีวิตก็จะเดือดร้อน จนหันไปพึ่งใครไม่ได้ เพราะเราไม่ยอมทำงานเพื่อเลี้ยงชีพและยืนบนลำแข้งของตัวเองนั่นเอง